สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับ จะมาแนะนำวิธีการโม ลำโพง sub box ของเอ่อรถ รุ่น Tank สามร้อย นะครับ ถ้าใครใช้อยู่ แล้วอยากจะลอง เออถอดลำโพงออกมา modify โดยการ แปะแผ่น damp นะครับ แต่ผมจะแปะแผ่น damp บุด้านในนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เสียงดีขึ้นในระดับหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่หูคนด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ modify ที่ทำได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ใครอยากจะลองทำดูก็ได้นะครับ เพราะว่าแผ่น damp ก็ราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ วิธีการนะครับ เราจะปลด ข้อต่อตรงนี้ออกนะครับ จะมีสายอยู่สี่เส้นนะครับ เรากดล็อกตรงนี้ เรากดลงไปนะครับ แล้วก็สามารถดึงส่วนนี้ออกมาได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เราสามารถไขออกมาได้เลย เป็นสกรูที่ยึดลำโพงเอาไว้กับตัว ตัวถังรถนะครับ ตรงหน้าตะแกรงลำโพงนะครับ มันจะมีสกรูสี่ตัวนะครับ ก็อันนี้ก็ไขออกมาได้เลยนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ส่วนทางด้านล่างหรือด้านก้นของลำโพงนะครับ จะมีสกรูตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ จะแน่นนิดนึงนะครับแต่ไขออกมาได้นะครับ มันจะเป็นตัวยึดกับตูดลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเรา ถอดลำโพงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ถอดสายถอดสาย ที่ต่อลำโพงนะครับ ออกจากดอกนะครับ แล้วก็เราจะใช้แผ่นแดมนะครับ อันนี้ผมเลือกของ สาม เอ็ม นะครับ มาตัดเป็นแถบนะครับ ตัดเป็นแถบ นะครับ แล้วก็ติดเข้าไปตามขอบด้านใน ของบ็อกซ์ลำโพงนะครับ ติดตามขอบด้านในแล้วก็ซีลตามบริเวณพื้นนะครับ พื้นด้านในนะครับ ก็ติดเท่าที่ติดได้นะครับ เพราะว่าช่องมันก็เล็ก ถ้าคนมือใหญ่ๆเนี่ยก็จะเข้าลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าขนาดช่องเนี่ยมันมี ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เวลาเราแปะในเราอาจจะไม่สามารถแปะเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดได้นะครับ ก็อาจจะต้องเอ่อค่อยๆตัดเป็นชิ้นแล้วก็สอดมือเข้าไปปะนะครับ ตามเท่าที่จะปะได้นะครับ ทีนี้พอเราปะแผ่น damp เสร็จเนี่ยเราจับน้ำหนักลำโพงขึ้นมาเนี่ยก็จะหนักกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าแผ่น damp เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักสูงพอสมควรนะครับ ทีนี้ไอ้ลำโพงรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็น แบบ passive นะครับ คือมันจะไม่มีวงจรขยายเสียงอยู่ในตัวนะครับ ตัวขยายก็คือน่าจะอยู่ที่ front ของมันนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกขนาด หก นิ้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น ลักษณะจะเป็น double voice coil นะครับ แม่เหล็กก็จะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับลำโพง เบส หก นิ้วกว่าเนี่ยที่ขายของไทยเนี่ยอย่างพวกแพลตินัมเนี่ยแม่เหล็กจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ จุดต่อขั้วลำโพงนะครับ ก็จะเป็นคลิปแบบหางปลานะครับ เราก็สามารถดึงมาได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาประกอบกับก็อย่าลืมเช็คให้ถูกด้านนะครับ อย่างนี้ผมก็จะทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ไว้ว่าไอ้ด้านนี้นะครับ ที่ผมทำสีขาวๆไว้เนี่ยจะเป็นด้านของสายไฟเส้นดำแดงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหลืองน้ำเงินนะครับ ทีนี้เวลาถ้าสมมติว่าเราดึงออกมาแล้วประกอบกับเนี่ยต้องบีบให้แน่นนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลวมนะครับ เมื่อเราโมเสร็จนะครับ แล้วก็จะประกอบกับตามขั้นตอนเดิมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ติดตามชมเอาปอชมนะครับ แล้วก็ชอบที่จะลองเอ่อทำนู่นทำนี่เองนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม All About Home นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ